สวัสดีครับ ผม POP WORAVIT ครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Multi Effect ของ Boss นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ME80 ME80 ตัวนี้ก็จะเป็น ซีรีส์ย่อยออกมาของตระกูล Boss Multi นะครับ ตัวนี้จะเป็นใช้ชิปของ Cosm ตัวนี้จะเป็นชิปตัวเดียวกับ GT 100 เลย ครับ เพราะฉะนั้นเสียง โทนต่างๆ นี่จะประมาณใกล้เคียงกับ GT 100 มาก แต่คราวนี้การใช้งานนี่มันจะค่อนข้างง่ายกว่า GT 100 เพราะว่ามันสามารถ หมุนได้เลยนะครับ ตัวนี้เราต้องแบ่งก่อนว่ามันจะแบ่งเป็นอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้มันก็เหมือนเป็นเรามีเอฟเฟกต์ก้อนกับมี amp นะครับ คือ preamp EQ reverb แล้วก็ compressor หรือ effect ย่อยต่างๆนะครับ ก็ overdrive distortion modulation แล้วก็ delay นะครับ reverb อย่างนี้ output แล้วก็นี่เป็น Fidel FX นะฮะ ตัวนี้ก็แบ่งเป็น 4 channel 1 2 3 4 แล้วก็แบงค์ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ control สำหรับเซตว่าเราจะ มันเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นแบบ manual ก็คือเลือกใช้หรือว่าเป็น preset นะฮะ โอเค ตัวนี้ผมจะอ่าน วิธีต่อตัวนี้ผมจะต่อจากกีตาร์เข้า input นะครับแล้ว output เข้า amp เลย นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวลองดู preset ที่ผมเซตไว้ให้ไว้ก่อนสัก4 preset เสียงอันแรกเป็นเสียง ก็คือผมแบ่งเป็น channel ก็คือ clean crunch drive แล้วก็ solo นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูปรับรายละเอียดข้างในกันจะทำอะไรกับมันได้บ้าง นะครับ ผมเลือก channel เป็นแบงค์ ที่ 3 ก่อน channel ที่ 1 แล้วกัน โอเค อันดับแรกคือใช้งานผมจะเลือกเป็น ที่ preamp ก่อน นะฮะ preamp ที่ amp ของผมจะปรับเป็นเสียง clean ก่อนจะ setup คือเรากด edit ก่อนปุ๊บ edit ปุ๊บเราจะเข้าไปที่ preset ด้านในนะฮะ ก็คืออันแรกเป็น amp เปิดปิดเปิดปิดอันนี้ โอเค ส่งเป็นเสียง clean เป็นเสียง clean นะครับ โอเค ผมจะเลือกที่มันเป็นเสียง drive ก่อน เปิด channel amp หน้าตาง่ายๆมันเหมือน preamp ทั่วไปก็คือมี gain มีเบสมี middle treble อันนี้ผมเลือก preamp เป็น drive นะฮะโอเค ซึ่งเสียง character เสียงนี่ผมก็โอเคเลย โอเค ผมเปิด reverb นิดหน่อย เอาเป็น hall โอเค แล้วคราวนี้ผมเลือกเป็น delay เข้ามา delay ผมเลือกเป็น100ถึง600 millisecond delay นี้เปิด หน้าตาง่ายๆ time feedback level นะครับ แต่ใน delay นี่มันมีย่อยไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็มี modulate delay tape delay analog delay นะครับ reverb chorus บวก delay อะไรพวกนี้ tempo tap tempo ก็ได้ แล้วมี Tira Echo ด้วยก็คือเป็นเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งของ Boss เลยนะครับ โอเค โอเค ผมอาจจะเพิ่ม modulate เข้าไปนิดนึงผมใส่คอรัสเข้าไป เปิดคอรัส คราวนี้ channel นี้ผมได้แล้ว ผมโอเคแล้วอันนี้ผมก็เวลา save ก็ง่ายมากกด write แล้วคราวนี้ก็เลือก channel มา channel ที่ 1 นี้แล้วกันปึ๊บแล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่งกระพริบเสร็จละ คราวนี้มันจะมีปุ่ม control ของตัวนี้นะครับ มันคือเหมือนกันเราใช้งานเปิดปิดเอฟเฟกต่างๆ ข้างในได้อีก ก็คือเหมือนเรามีปุ่ม เราอยากต้องการให้ control นี้เป็นปุ่ม boost solo ขึ้นมา แล้วก็ทำได้ง่ายมากก็คือเรากดที่ปุ่ม control ตรงนี้ปุ๊บ คราวนี้มันจะมีไฟกระพริบ เราก็กดเลยครับว่าเราจะเลือกเป็นอะไร สมมุติผมเลือกเป็น overdrive ปุ๊บ อันนี้นะครับ exit ออกมา คราวนี้ผมจะเปิด control ปุ๊บ มันก็เป็น overdrive ขึ้นมาละ ง่ายมาก ผมเลือกเป็น blue drive ใช้งานสะดวกมากครับ อันนี้ปุ๊บ อันนี้ผมก็ได้เป็น channel นี้แล้วผม save คราวนี้ผมอยากจะดำ channel ที่2ละ เหมือนกัน โอเค ผมเปิด channel ที่2ก่อนเลย การใช้งานเหมือนเดิมทุกอย่าง edit ปั๊บ เลือก preamp ก่อน สมมติว่าเป็นเสียง clean มีเสียงอะคูติกด้วย แต่การทำงานมาสู้ GT 100 ไม่ได้ตรงที่ว่ามันไม่สามารถเข้าไปเลือกไมค์เลือกดอก selection ดอก cabinet พวกนี้ได้นะฮะ ตอนนี้เราก็ ได้ระดับหนึ่ง แต่เวลาเจอสถานการณ์แบบเล่นไลฟ์นี่ผมว่า อันนี้ก็เปิด delay เข้ามา โอเค exit คราวนี้ผมจะเอา control ไปเปิดปิด modulate กับ compressor นะครับ ง่ายมากกดนี้ปุ๊บ คราวนี้เราก็เลือกเลย นะครับ คราวนี้ผมจะเปิดเป็น compressor กับ modulate แทน delay ไม่เอา เปิดปิดอยู่แล้ว เรียบร้อย exit ออกมา เวลาผมเปิดปิดปุ๊บ คราวนี้ก็กลายเป็น compressor กับ control ละ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ผมเซตไอ้ modulate นั่นก่อน โอเค ใช้งานง่ายมาก เวลาปุ่ม PDL FX เนี่ยครับ เราต้องกดเข้าไปให้เหมือนแบบต้องใช้เท้ากดครับ เราก็เลือกได้เลยว่าตรงนี้ตรง channel เนี้ยให้เป็นวาล์วหรือว่าเป็น ประสาน octave ต่างๆนะครับ หรือว่าเปิดดังเบา delay เปิดปิด overdrive ก็ทำได้ง่ายมาก ซึ่งเวลาใช้งาน ME 80 ME 80 ตัวนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างง่าย และเนื้อเสียงออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะ เวลาใช้งานมันสะดวกดีที่สำคัญมันเล็กมาก นะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านได้ด้วย นะครับ ยังไงต้องลองด้วยตัวเองนะฮะ แนะนำเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ME 80